ออมเงินอย่างไรให้ได้เงินใช้ สิบ ล้านอัพ ใช่คุณหรือเปล่าครับที่กำลังมองหาที่สะสมเงินแบบมีเงินคืนทุกปี และเงินต้นก็ยังปลอดภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกด้วย ถ้าใช่แล้วล่ะก็ ผมมีวิธีการออมเงินทั้งแบบแนวตั้งและแบบแนวนอนมาฝากดังนี้ครับ เริ่มจากการลงทุนในแนวตั้ง ก็คือการที่เราใช้เงินก้อนโตไปจัดซื้อคอนโดราคาสัก สี่ถึงห้า ล้านบาท มาไว้สำหรับปล่อยเช่า ซึ่งบางคนก็อาจจะไปกู้เงินมาซื้อคอนโด จึงต้องทยอยจ่ายค่างวด และก็ค่าดอกเบี้ย รวมถึงค่าส่วนกลาง และค่าบำรุงรักษาคอนโดเป็นระยะระยะ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาผู้เช่าให้เต็มโดยตลอด ส่วนการออมแบบแนวนอนนั้นก็คือการทยอยออมทีละเล็กละน้อย แบบมีเงินคืนทุกๆปี ตามตัวอย่างดังนี้ครับ ตัวอย่างก็คือการทยอยออมเงินไว้ให้ลูกชายอายุ ห้า ขวบ คุณจะได้เงินคืนทุกๆปี ปีละ ห้าหมื่นสองพัน บาท พอลูกชายคุณอายุ แปดสิบแปด ปี จะได้เงินคืน ห้าล้านเจ็ดแสนกว่าบาท รวมรับเงินคืนตลอดสัญญา สิบ ล้านกว่าบาท ซึ่งคุณทยอยออมทยอยจ่ายเบี้ย ปีละ สามแสนแปดหมื่นเก้าร้อย บาท จ่ายเพียง แปด ปี รวมจ่ายเบี้ยทั้งหมด สาม ล้านนิดๆ แต่ได้เงินคืนมา สิบ ล้านกว่าบาท จุดคุ้มทุนเพียง เก้า ปี ก็คุ้มค่าเบี้ยที่จ่ายไปทั้งหมดแล้วครับ แถมยังได้ความคุ้มครองจากอุบัติเหตุ ไว้คุ้มครองลูกๆคุณสูงถึง สามสิบหกล้านสี่แสนบาท สนใจสะสมทรัพย์ให้ลูกๆ แบบมีเงินคืนทุกปี โดยที่คุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ และก็ยังสามารถส่งต่อผลประโยชน์นี้ให้กับหลานๆคุณได้อีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทีมคุณธีร์ วิศวกรการเงิน โทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก สอง หก ห้า เก้า ห้า อายุรับประกันตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึงอายุ หกสิบห้า ปี รีบโทรมานะครับ สวัสดีครับ